และแม่ และไม่ว่างจริง
เออไม่ว่างอะไร
อะไร อะไร
อะไร
อะไรวะ
เออเอ้ยบ้าแล้วติดลิขสิทธิ์เออ
อะไร
นะครับผมสวัสดีครับ ItIsGolffy เฮ้ยอะไรวะเนี่ย เราเปิดแบบนี้ พี่เพชรบอกเอากูไปฆ่าเถอะไอ้สัสถ้าจะเลียนแบบกูขนาดนี้เนี่ยแย่งงานกูแล้วพอ โอเคก็ในวันนี้นะครับผมจะมาทำคลิปเปิดประสบการณ์การเป็นโอตะนะครับผม แล้วก็นะครับวันนี้นะครับเราก็จะมีผู้ร่วมขบวนการเอ้ยไม่ใช่ผู้ที่จะมาร่วมเปิดประสบการณ์ไปกับเรานะครับผมนี่กูพูดเหมือนข่าวเลยเออ เยี่ยมไปเลยนะครับก็วันนี้นะครับเราจะมีผู้เปิดประสบการณ์นะครับจะมาเล่าเรื่องของน้องชมพู่นะครับมันไม่เกี่ยวอะไรกันเลยนี่นะครับผมผู้ที่จะมาเล่าประสบการณ์การเป็นโอตาของเขานะครับผมก็จะเล่าด้วยนะครับ <laughs> พูดทำไมเออเราก็ต้องเล่าอยู่แล้ววะละ
ละแม
ก็ขอเชิญคุณละแม่ครับผม
สวัสดีครับสวัสดีครับ
เฮ้ยทางนี้
สวัสดีครับ สวัสดีครับสวัสดี
เออ
สวัสดีครับสวัสดีครับ ฝากติดตามนะครับอาทิตย์
เฮ้ยไกลกล้องเกินไปแล้ว
โอเคครับ มา
เขาไม่ได้ชื่อละแม่โอ้ย
อุ้ย สวัสดีครับผมอาร์ติก เอ เอ็ม Channel ฮะ
อ่าโอเคครับละแม่นี่ไม่ใช่เรื่องจริงครับผม
ชื่อหยองครับชื่อหยอง
ละ ละไม่ว่างจริงๆเฮ้ยมันติดลิขสิทธิ์บ้าไปแล้ว
จริง
และไม่ว่างจริง
เออไม่ว่าง
มา
ก็เดี๋ยววันนี้นะครับเราจะมาเปิดประสบการณ์กันนะครับผมก็อย่าลืมกดไลค์กด
แชร์
กด subscribe นะครับแล้วก็
ให้พวกผมด้วยนะครับ
เฮ้ยอย่าลืมกดกระดิ่งด้วยนะครับบางคนจะถามว่าทำไมคลิปไม่แจ้งเตือนอ่ะพี่คลิปไม่แจ้งเตือน
มีกดกระดิ่งไงล่ะครับ
ใช่ครับเราต้องกดกระดิ่งด้วยครับมีปุ่ม subscribe กดกระดิ่งมันจะมีกดไม่รับนะครับกับรับทั้งหมดให้กดรับทั้งหมดนะครับใครกดกระดิ่งแล้วบอกว่าไม่รับเนี่ยมึง unsub กูไม่ได้เลยเฮ้ยยอกยอกยอกขอโทษครับผม
ไม่
ผมล้อเล่นครับเรามันเป็นครอบครัวเดียวกันเถอะครับ ถ้าพร้อมแล้วไปดูกันเลย โอเคครับผมพอเข้ามาชูเข้ามาสู่ ช่วงที่สองนะครับผมอ่าเขาเป็นอะไรวะเนี่ยวันนี้ดีดมากเลยอ่ะ
ทุยทุยเหี้ยไม่เล่น
ก็นะครับช่วงที่สองนี้เราก็อย่างที่บอกไปตอนต้นคลิปว่าเราจะมาเล่าเรื่องน้องชมพู่เขาโอ้โหไม่ใช่
โอ้ยไม่ใช่แล้ว
ผิด เราจะมาเล่าประสบการณ์การเป็นโอตานะครับเพราะฉะนั้นวันนี้นะครับเราก็จะให้เกียรติผู้มีแขกแขก
ประสบการณ์ แขกผู้ไม่เกียรติ
อ่ะเราจะให้คุณหย่องนะครับเล่าก่อนไปเลยน้องน้องสุดที่รักของเรานะครับเล่าก่อนเลยนะครับผมอ่าพร้อมหรือยังครับเชิญเลยครับ
เล่า เอาเล่า อ่าเอาเหล้ามาเหล้าไม่ใช่เหรอ
ไม่ใช่แล้วครับคนละเหล้าครับโอ้มันไม่ดีนะครับอย่าไปกินเหล้านะ
อ๋อเหรอ อย่าไปกินไม่ดีไม่ดีผมไม่กินเหล้า
ครับผมกินเบียร์แทนครับ
อ่า โอ้ยไม่ได้ไม่ได้อย่ากินครับนี่ต่ำกว่าอายุยี่สิบห้ามกินไม่ได้ไม่ได้
โอเค มาเล่ากันเลยครับผม
ตอนแรกมันมีวันหนึ่งอยู่มสองของปีที่แล้วแหละก็ไม่ได้ไม่ได้เหมือนแบบไม่ได้ชอบ บี เอ็น เค มาก่อนนะแต่ว่าแฟนเก่านี่แหละมันชอบก่อนปุ๊บมันก็ชวนเฮ้ยมึงไม่ชอบเหรอวะ
อืม
บี เอ็น เค แบบแนวเนี้ยก็ไปดูแล้วอะไรก็ไม่ได้อะไรหรอกเห็นไปเห็นมามันก็ตื้อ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 ไปเรื่อยจนผมติดอะแบบผมต้องไปฟังจริงๆอะแล้วก็ไล่ฟังเพลงมันเรื่อยๆเรื่อยๆสุดท้ายผมไปก็ไปหาคามิตัวเองเจอแล้วไม่เคยบ่นเลยเดียวไปว่าจริงๆเลยพี่ปันครับพี่ปันสุกรเนี่ยเขาผมชอืบในการแรปของเขาสไตล์เขาแบบเหมือนผู้ชายอ่ะชอบการแต่งตัวมันเท่ก็ไม่มามามาเหรอเรื่อยๆก็ถ้าเป็นวันแรกการจับมือเหรอครั้งแรกการจับมือก็นานแล้วจำไม่ได้ลืมก็ไปกับคนนึงเป็นมือเบสของวงผมนี่แหละชื่อกี้ตอนนี้เขาน่าจะไม่ทำช่องแล้วเขาน่าจะล้างไปแล้วมาในงานจับมือแล้วเขาบอกว่ามีคนนึงจะไปด้วยตอนนั้นผมก็ไม่รู้ว่าเป็นใครเห็นเรียกชื่อไงรู้ได้ชื่ออ่ะนั่นแหละผมก็ไปรอที่หนึ่งที่ที่หนึ่งที่จะไปงานเขามาปุ๊บนี่เหรอพี่คนนี้ใช่ไหมแล้วบอกอ๋อใช่ใช่คนนี้แล้วก็รู้จักกันนั่นน่ะรู้เพิ่งรู้จักกันแหละแล้วก็ไปงานจับมือตรงเลยทีนี้แหละบัตรจับมือไม่มีปกติคนเขาจะซื้อล่วงหน้าใช่ไหมปกติเขาซื้อล่วงหน้ากันเราไม่เฟี้ยวเอาซื้อหน้างานเลยไปครับไล่หาตะเวนแล้วช่วงนั้นบัตรมันถูกถูกนะสองร้อยห้าสิบบาทต่อใบหนึ่งแต่ไม่เหมือนแต่ก่อนแต่ก่อนแรกๆก็สี่ร้อยนะ
อืม อ ม <chuckles> จริงครับจริง
สี่ร้อยถึงห้าร้อยต่อหนึ่งใบ
ตอน ตอนเนี้ยขอบอกว่าร้อยแปดสิบก็มีร้อยหกสิบก็มีแล้วนะครับผมมาก
ถูกจริงๆครับ
ครับผม
ตอนนั้นผมก็ซื้อไปสองใบหนึ่งตอนแรกซื้อไปก็ไม่เอะใจเลยหรอก
ซื้อบัตรจับมือเหรอครับ
โอ้ไปดีกว่า
<chuckles>
เล่นอย่างนี้สุดเลย
คุณอ๋อคุณต้องบอกว่าอ่าคุณต้องบอกซื้อหวยอะไรเงี้ยเออดีดี
แล้วก็ตอนนั้นซื้อใบเดียวมั้งไม่ตอนแรกไม่ได้อินหรอกจะไปจับเฉยๆเลยเดินกลับมาไปหาปันคนแรกเลยเพราะช่วงนั้นโอชิปันเอ้ยคามิปันกับถ้าไม่รู้ลืมละแล้วก็ไปปุ๊บไปรอต่อแถวสักพักนึงเจอเพื่อนตัวเองเจอเพื่อนที่โรงเรียนมันคามิปันเหมือนกันวันแรกที่เจอมันเหรอมันซื้อเยอะอยู่นะซื้อหลายใบอยู่บ้านมันรวยซื้อใบเดียวไงผมก็ไปจับปุ๊บเดินออกมาแล้วก็ผมก็ชวนผู้หญิงคนหนึ่งเจ๊นั่นแหละฉายาเขาเรียกเจ๊
อืม อืมอืม
มาปุ๊บเขามาก็ซื้อใบเดียวเหมือนกันผมซื้ออีกใบหนึ่งเป็นสองใช่ไหมแล้วไปจับบันต่อเหมือนเดิมเลยแหละจับเสร็จปุ๊บประมาณช่วงบ่ายแล้วบ่ายมันควรจะเยอะก็ไปจับเสร็จปุ๊บออกมาก็บ่ายสามแล้วบ่ายสองบ่ายสามนี่แหละออกมานั่งตรงบนไดของไบเทคตรงเซเว่นน่ะนั่นแหละไปนั่งรอเขาจนนอนน่ะ
<chuckles>
นอนเสร็จยามมาเอ้ยหนุ่มๆนอนไม่ได้ต้องตื่นอ่ะแบบรอง่วงอ่ะไม่ไหวเลยแบบช่วงนั้นก็ต้องรอไม่มีรอบพิเศษนะแบบพวกเราไม่ได้จับรอบพิเศษกันเลยคือกลับเลยรอบสองมาก็มีละมีกันทุกคนเลยเอ้ยตอนนั้นเราไปกี่คนวะมีพี่ผมพี่เมย์หญิงแล้วก็เต้ยสี่คนนี่แหละที่ไป
อืม
รอบพิเศษกันหมดก็ไปหานิวเต้ยก็ไปหานิวผมไปหาปันเอ้ยไม่ใช่ปันนี่วีวีวีผิดแล้วก็เมย์มาหาใครไม่รู้ไมล่ามั้ง
อ่า
แล้วก่อนหน้าที่จะไปจับมือรอบพิเศษอ่ะก่อนจะไปรอบพิเศษนะผมมันเริ่มเลยอย่างเฟี้ยวซื้อบัตรหน้างานเหมือนเดิมครับแปดใบรอบเนี้ยสองพันห้าร้อยเอ้ยตัวแปดใบเท่ากับสองพันสี่หรือสองพันห้าเนี่ยแหละลืมละซื้อมาปุ๊บเข้างานเลยวันนั้นผมออกตีสามออกจากบ้านน่ะพี่ก๊อฟเขานับเลยเฮ้ยมึงต้องรีบออกมานะ
<chuckles>
ตีสาม ผมก็นั่งนั่งรอตีสามแต่งตัวออกปุ๊บต้องนั่งแท็กซี่ไปเพราะว่าสองแถวยังไม่ยังไม่มีออกไปสะพานใหม่แล้วก็รอแกรอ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 ทีเนี้ยรอเสร็จปุ๊บแกก็มาตีห้าเอ้ยไม่ใช่เราแกมาตีสามกันแหละแต่เรารถถึงตีห้าเราไปปุ๊บไบเทคยังไม่เปิดอ่ะเปิดแค่ตรงไอ้ตรงทางเข้าของ
อืม <chuckles>
บี ที เอส อ่ะตรงนั้นทางเดียวปุ๊บเดินไปหาข้าวกิน
อืม อืม
หกโมงครับเข้าห้องน้ำผมเปิดรายการดูอ้าวเฮียหกโมงนี่หว่ามาสามชั่วโมงเลยวะ ก็ไปกินข้าวกันทีนี้ก็รองานงานเสร็จปุ๊บเขาก็เริ่มมาแล้วทีเนี้ย
<chuckles>
เอ้ยเรื่องไอ้เรื่องซื้อบัตรข้ามแล้วนะก็ตอนที่ตอนจับมือเนี่ยผมเนี่ยแหละเป็นคนไปจับแยกคนแรกเลย
อืม <chuckles>
ไปหาปันก่อนใบแรกเหมือนเดิมไปปุ๊บ
อืม
ผมลืมแล้วปันใส่ชุดแรกผมลืมแล้วมันหนึ่งปีที่แล้วแหละ
อืม
ไปปุ๊บไปจับปกติเลยแหละก็เขินๆปกติเดินออกมา ก็ไปเจอพอดีเจอพวกพี่ได้แหละแล้วก็รอบนึงมันมีผมมันมีรอบนึงที่ผมแอบไปมั้งที่ไปหาวีหาสองรอบ ปุ๊บเฮ้ยไปหาสามดิเดินมาเลยเฮ้ยเลนวีมันน้อยยังวะผมก็เดินเข้าไป โอ้แค่นั้นแหละผมอะไม่อยากเล่ารอบแรกจับแบบปกติรอบสองเนี่ยแหละเดินเข้าไปครับจับมือปุ๊บผมดึงเหมือนเชิงดึงอ่ะปุ๊บเขาเกือบลงเก้าอี้อ่ะเออแบบเฮียกูทำอะไรวะ ตอนนั้นอ่ะผมว่าไม่ทำเขาก็จับมือไปเรื่อยพอถึงรอบพิเศษนะมันพีคตรงพิเศษนะเออแต่ว่าบ้านบ้านวีนี่ใจดีนะก็บ้านทุกคนเขาใจดีหมดแหละแต่ว่าบ้านวีเขาอะห้าสิบใบห้าสิบใบห้าสิบใบหมดเขาก็ต่อหลังสุดก็ให้พวกแบบจับน้อยๆแบบห้าถึงสิบใบอย่างเงี้ยลองถึงสิบใบอะไรเงี้ยเข้าไปก่อนแล้วเนี้ยผมก็จับสองใบไงช่วงนั้นบัตรหมดพอดีมัวแต่ไปจับคนนู้นคนนี้ไงจับเค้กใบหนึ่งแล้วก็ไปหา วี สามรอบมันซื้อมาแปดใบใช่ไหมเค้กหนึ่ง วี สาม เอ้ย วี ห้าใบ เป็นหกปันอีกสองรอบมั้งไม่ผิดอ่ะนั่นแหละเป็นแปดใบไปครับ ช่วงนั้นก็ประมาณกี่โมงละสองทุ่ม กว่าจะได้จับอ่ะมันคนมันเยอะผมต้องรอรุ่นพี่อีกเลนนิวอ่ะไม่เท่าไหร่แต่เลนปันอ่ะสุดๆนี่ฮะนี่นี่ผมอยากเล่ามันรู้จักกด S ไหมคนอย่างนี้เลยสี่ขดอ่ะโอเค ตอนแรกจะไปเหมือนกันแต่ว่าโอเคกูรอปันทำไมวะเนี่ยไปวีเลยครับผมไม่ได้จะปวดนะแต่ว่าคนมันเยอะจริงๆกูเลยไปเลยแบบเอาง่ายคือไม่ขี้เกียจรอก็เลยไปเลนวีเลยตรงไปแล้วเลนวีสามสั้นพอจับเสร็จปุ๊บก็มาแยกอยู่ด้วยกันผมจำได้ผมแยกกลับกับพี่ก๊อฟก่อนแยกกลับกันก่อนปุ๊บแล้วเจ๊อะเจ๊เขากลับที่หลังเพราะเลนวันมันยาวไงผมได้กลับบ้านก็สามทุ่มกลับไปถึงก่อนแล้วถึงประมาณสองทุ่มกว่าๆถึงเนี่ยพี่ก๊อฟก็กลับบ้านเขาแหละทีเนี้ยก็ไม่ได้จับเลยก็โควิด โควิดมาก็ไม่ได้จับ
<chuckles>
photo set ก็ไม่ได้ซื้อผมเป็นสาย photo set ไงสายแบบเก็บของฟรีอ่ะ
อืม
ฟาร์มของฟรีอ่ะนั่นแหละ
อืมอืม
เดี๋ยวผมถ้าผมมีรูปจะแปะรูปให้ดูแล้วก็ได้ผมมี
อ่าโอเค
นั่นแหละ ตอนนี้ก็ติดตามอยู่ฮะแต่โอชิเยอะหน่อยก็
เย้
หกคนหกหรือเจ็ดคนนะผมมีมีปันเชอปางยูนิควีปีโป้ฟอร์จูนเนี่ยเออถูกแล้วห้าคนเฮ้ย พวกเขาจดด้วยถูกแล้วห้าคนนะผมมีอยู่ห้าคนผมไม่ผมผมไม่เยอะไม่มีเยอะหรอก
เออ
นั่นแหละครับประสบการณ์ผมมีแค่นี้แหละตอนเนี้ย รอ
โอเคก็จบไปแล้วกับของของเขานะครับผมก็ถือว่าโอเคก็ใครมีประสบการณ์แบบไหนก็มาเล่าได้นะครับยาวขนาดไหนผมก็จะอ่านนะครับผม อ่า
ขอโทษขออภัยที่เล่าไม่รู้เรื่อง
<laughs>
มุ่น
แล้วกูจะขอโทษทำไมเรากูไม่ได้เป็นคนเล่านี่หว่า
เอออ่าพี่เล่าต่อแล้ว
เออ นะครับเรามาเบียร์เรื่องของเราเนี่ย
เฮ้ยเล่าดิ
โอเคครับ <laughs> เรื่องของเรานะครับผมของผมก็เริ่มติดตามได้ยังไงเหรอเรื่องผมมันตลกมากจริงๆนะครับผมด้วยความที่เราก็เราก็เราก็สอบวันสุดท้ายแหละสอบวันสุดท้ายเข้าไปในห้อง มันก็จะมีห้องที่มันเป็นห้องแยกเขาไม่ได้ใช้สอบเราก็จะไปพักระหว่างแบบสมมติสอบเสร็จปุ๊บเราก็จะไปนั่งพักกัน
พักกินข้าว
แล้วมีอยู่ตอนนึงเราก็จะไปนั่งในห้องห้องนั้นแหละแล้วก็เพื่อนมันก็
เป็น
ให้ให้ผมเขียนชื่อมันมันมันเป็นคนดึงผมเข้านะแต่ว่าตอนแรกอ่ะมันก็เอาวงนี้มาให้ดูผมก็เออไม่ได้คิดอะไรก็วงอะไรวะทำไมมีหลายคนจังผมไม่ได้ชอบไม่ได้อะไรหรอกตอนนั้นคือช่วงคุกกี้ใหม่ๆเลยวงอะไรวะแล้วตอนดูซูเปอร์หม่ำเฮ้ยวงอะไรวะทำไมมันเยอะจังวะแบบอ่าตอนนั้นเพื่อนมันก็ให้ผมเขียนชื่อเชอปางกับปันแหละผมก็เขียนไปตามที่มันบอกแหละเออเขียนไปมันก็มีเพื่อนคนหนึ่งที่ไม่ชอบเลยเป็นเป็นสายเกมเลยผมขอแปะมันไว้ตรงนี้นะครับผมไปไปด่ามันยอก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 
ไม่ได้ไม่ได้
ก็ มันเออผมก็เขียนไปแหละเออมันบอกมึงเขียนชื่อเชอปางกับปันทำเหี้ยอะไร มันพูดอย่างนี้เลยนะครับผม
แรงแรงแรง
นะครับก็แบบผมก็เลยเขียนเนี่ยตอนนั้นก็เฮ้ยเชอปางกับปันชื่อมันดูแบบดีว่ะผมก็กลับมาบ้านสอบเสร็จก็กลับมา
search เลย
search เลยวงอะไรวะ
วงนี้ปะ เอ เคบี
ดู
ปะ เอ เค บี
บี เอ็น เค เมื่อกี้ผมไม่ได้เล่นเลยนะครับผมมันก็เลยจำหนักหน่อยเพราะว่าเรื่องของมันค่อนข้างที่ไม่ค่อยตลกเท่าไหร่นะครับผมก็
เรื่องน่าเศร้าเป็นเรื่องเศร้า ไม่ใช่เราต่อสิเราอะ
อ๋อ
ผมต้องเศร้าคนเดียว
โอเคก็คือโอ้ยไปไม่ถูกแล้ว <laughs> ก็พอพอกลับมา search อย่างนั้นก็เริ่มตามเริ่มตามเออตั้งแต่
ตามบี เอ็นเค
อ่า อย่างนี้แหละกูไม่เล่นไปแล้วครับบ๊ายบายเอ้ย
เฮ้ยมามาก่อนเล่าต่อเล่าต่อสิ
โอเคก็ไม่เป็นอันเป็นชิ้นเลยเนี่ยกูเนี่ย <laughs> ขนาดเขาก็เล่าไม่รู้เรื่องกูนี่ <laughs> ไม่มีสาระเลย
ไร้สาระ
นะครับ ก็โอเคเข้ามาต่อก็คือผมก็เริ่มตามจากตอนนั้นแหละตาม บี เอ็น เค มาตั้งแต่คุกกี้ตามมาเรื่อยๆแหละช่วงนั้นก็เออก็มีช่วงนึงที่แบบไลฟ์สดอยู่ที่วูฟนะครับถ้าใครแบบทันนะครับผม
โอวีโอโอ วี
<laughs> ถ้าใครทันช่วงไลฟ์วูฟอย่างเงี้ยก็
โอ้ตำนาน
ก็แบบเออผมก็ไลฟ์อยู่ในนั้นเหมือนกันนะก็ถ้าใครเป็นแฟนคลับผมตั้งแต่ช่อง G เข่ง Official อย่างเงี้ยตามมาได้นะครับช่องนี้เปิดใหม่นะครับแง
เปิดใหม่แล้วก็ไม่เปิดอีกแล้ว
่ นะครับผม จำได้เลยว่าไลฟ์วูฟนะครับผมแล้วผมจะอ่านเลื่อนกลับไปอ่านโพสต์ตัวเองเออใครสำหรับใครที่เล่นเกมชนะนะครับคือตอนนั้นอ่ะแบบผมอ่ะเล่นผมเล่นเกมกับท่านผู้ชมแล้วก็แบบถ้าเล่นเกมชนะเนี่ย
เกมอะไรเกมอะไรเกมอะไร
เกมอ่ะเขินตายแล้วกันก็มันเป็นแบบพวกเปิดเปิดดูตาม YouTube ตอนนั้นคือแบบฮิตมากช่องช่องแบบที่ทำเกี่ยวกับ
อ๋อ
damage บี เอ็น เค สี่สิบแปด ทำเป็นของ member แต่ละคนอะไรเงี้ยนะครับผมช่องที่ฮิตสุดก็จะเป็นโอตาคุสี่สิบแปดนะครับผม แล้วก็มีพวกช่องที่ทำ โอ พี วี อย่างเงี้ยผมก็จะเอามาเออนั่นแหละเอามาดูผมก็เล่นเกมกับเขาแล้วผมบอกว่าถ้าใครถ้าใครแพ้เนี่ยเออเล่นเกมทายคำก็ได้อ่ะมีหลายแบบมีเล่นเกมแบบเออเขินตายแล้วก็ทายคำอ่ะใครแพ้เนี่ย
มีมีแบบแพ้เสียตังค์วะ
ก็ ไม่ไม่ครับก็เดี๋ยวใครชนะเนี่ยเดี๋ยวแจกของ
อ๋อ ไม่ดีนะครับ
นะครับ
พนันไม่ดีครับ
เออใครแพ้ผมก็แจกของไปแจกนู่นแจกนี่แต่ผมลืมแจกเขาเขาก็คือแบบบอกว่าจะแจกเออแต่ว่าไม่ได้เอาของไปให้เขา
บิดอ่ะ บิดอะครับน้องๆเหลี่ยมจัดเลย
เขาเรียกว่าเขาเรียกว่าเหลี่ยมนะ ไม่ควรไม่ควรเอาเป็นตัวอย่างอย่างแท้จริงนะครับ
ไม่ดีไม่ดีไม่ดีครับ
เออผมก็เลยไม่แจกณปัจจุบันนี้นะเรื่อง
ก็ยังไม่แจก
ใช่ครับรู้ได้ไงวะเนี่ย
บอกล่าสุด
โอเคกลับเข้ามาสู่เรื่องของเรานะครับก็หลังจากนั้นก็ไลฟ์มาเรื่อยๆแหละไลฟ์มาเรื่อยๆไปงานจับมือครั้งแรกนะครับจำได้ว่าไปกับเพื่อนชื่อว่านาจานะครับผมอ่าก็นั่นแหละก็เป็นเพื่อน
อ๋อนาจานาจาในเรื่องเรื่องเรื่องหนังเรื่องหนึ่งอะครับ
ไม่ใช่ครับคนละคนครับอ่าเขาเป็นเพื่อนผมนั่นเองไปกับเขาครั้งแรกนะครับเขามานอนบ้านผมแหละก็มานอนนอนเช้าคือคือแบบนอนนอนวันเสาร์แล้วก็กลับวันอาทิตย์ก็คือนอนอีกคืนนึงด้วยครับจนโดนแม่ด่าครับโอ้แล้วก็ไปเลี้ยงเขาจนแม่ด่าครับผมเออขอโทษแม่ด้วยครับที่เอาตังค์ไปเลี้ยงเขาครับ
โอ้ กลับมาผิด
<laughs> ก็พอวันเสาร์ก็ไปงานจับมือตอนนั้นคือยังไปไม่ถูกเลยก็ก็นั่งรถไปไปนู่นแหละไปไปกับเพื่อนอะไรก็ไปพอไปถึงไบเทคก็เข้าไปงานจับมือครั้งแรกเข้าไปปุ๊บยังทำตัวไม่ถูกนะแบบ
ตอนแรกยังไม่ได้อยู่รอฮอร้อยหกตอนแรกอยู่ฮอที่เก้าสิบแปดเก้าสิบเก้า
แบบ ใช่ตอนนั้นคือแบบตอนนั้นยังอยู่แบบเปิดฮอเดียวอยู่เลยอ่ะผมเข้าไปแบบเจอป้ายนู่นนี่
ใช่ ฮอดิเก้าแปดเก้าเก้า
ใช่ผมเจอไปผมเข้าไปมันมีฮอเดียวมันจัดฮอเดียวเก้าแปดมั้งจำได้ก็คือเข้าไปแล้วก็มีมันจะมี trade zone แล้วข้างหน้าก็จะเป็นเอ่อป้ายเอ่อป้ายแถวนะครับป้ายตารางนั่นแหละผมก็เข้าไปเฮ้ยถ่ายรูปไม่ได้นะครับเพื่อนมันจะถ่ายตอนนั้นก็ไม่รู้ผมก็เดินไปคือตอนนั้นมันยังงามยังเล็กอยู่อ่ะมันจะเป็นวันที่
ใช่ เลนจะมือ ป้ายแถว ใช่ มันเป็นกฎมันเป็นกฎของ บี เค เราห้ามถ่ายรูปในงานจับมือ handshake ไม่ได้
ใช่ครับก็หลังจากอันนั้นเนี่ยก็คือ ยังไงต่อดี <laughs> ก็คือมันมันก็เป็นเลนเลนจับมือนะครับผมผมก็เข้าไปรอนั่นแหละแล้วช่วงนั้นคือพอเขาให้ยืนแบบผมก็ไปไปเดินเดินเล่นเดินนั่นช่วงแรกเขาจะให้ยืนแบบยืนแบบต่อแถวแบบเป็นเป็นอย่างนั้นอ่ะแล้วมันจะมี staff ที่เป็นเขาเรียกเป็นยามอะไรเงี้ยแล้วก็ยืน
สตาฟ สตาฟการ์ด
ไอ้นี่อยู่แล้วมันจะมีเส้นกั้นแล้วเราต้องยืนหลังเส้นกั้นนะครับผมปกติแต่แต่ว่าเดี๋ยวนี้เนี่ยถ้าเป็นงานจับมือพวกนี้ก็จะมีพวกรั้วกั้นแล้วแล้วเราก็จะยืนรอแล้วก็เปิดเขาเปิดรั้วแล้วเราก็เข้าไปแต่นี่คือก็จะมี
มีการ์ด ใช่ ในรั้ว
กันมันเป็นซิงแรกเป็นผมไปครั้งแรกคือซิงเกิลที่สามเอ่อมิถุนายนนะครับผมไปกับเพื่อนก็ครั้งแรกก็จับพี่เชอร์แหละเพราะว่าด้วยความที่พี่เชอร์มาก่อนเนาะก็คือแบบรู้จักพี่เชอร์ก่อนกับปันอะไรเงี้ยก็จับพี่เชอร์นั่นแหละใบเดียวครับไปใบเดียวเลยครับ
ไหลปะ
จับพี่เชอร์นั่งรอตั้งนานจับเออจับสวัสดีครับทักทายไปนู่น
แล้วแล้วไหลปะ ไหลปะไหลไหม
ไม่รู้เหมือนกันนะจำไม่ได้แล้วมันนานแล้วแล้วก็ออกมาพอออกมาเสร็จปุ๊บก็แยกย้ายก็ไม่ใช่แยกย้ายเขาเรียกก็พากันกลับบ้านเลยเพราะว่าแบบรู้สึกว่าเออเราก็มาแค่นี้แหละเอออะไรเงี้ยเพราะมันไม่มีอะไรละเราก็แค่มาจับมือก็กลับตอนนั้นก็ไม่รู้เรื่องอ่ะก็คิดว่าเออน่าจะมาแค่นี้แหละเสร็จปุ๊บก็ไปเลยครับไปเลย
ไปต่อรอบสองมาคนเดียวโกโก้เลย
อืมแล้วรอบรอบสองก็หาเพื่อนนะครับเพราะว่ามากับคนชื่อเต้ยนะครับผมชื่อชื่อว่าเพื่อนชื่อเต้ยไอ้นาจาเนี่ยมันไม่มีตังค์ละมันมันมันก็ห่างไปนานนะครับผมก็เลยมากับเต้ยนะครับผมเอ่อก็ไปจับมือกับเต้ยหลายหลายรอบแหละเออรอบยังไม่พีคสุดหรอกครับก็ไปจับปกติแต่มันจะมีรอบที่ผมรู้สึกว่าผมพีคสุดคือผมมาเปลี่ยนคามิบ่อยมากนะครับผมอย่างตอนแรกก็ บี เอ็น เค รุ่นหนึ่งก็จะเป็นพี่เชอร์ใช่ไหมคามิเก่า
ตอนนี้ก็เป็นออมเค้กมั่ง
เฮ้ยใจเย็นใจไม่ไม่มีเค้กเดี๋ยวไม่เกี่ยวไม่เกี่ยวคืออ่ะพี่เชอร์ในการเป็นคามิเก่าแล้วตอนนี้พอพอตอนนั้นอ่ะรุ่นรุ่นรุ่นหนึ่งอ่ะผมผมเคยแบบอ่ะโอชิแปดคนแล้วก็มีรุ่นน้องคนหนึ่งที่โอชิเหมือนผมแปดคนด้วยนะครับเป๊ะเลยทุกคนนะครับ
ออยบ้าง รุ่นหนึ่งอ่ะ วิทชื่อวิชชื่อวิช
เขาตามผมตลอดเลยผมโอชิใครแม่งโอชิตามหมดเลยอ่ะงงหมดเลยนะครับหลังจากนั้นก็แบบมีมีการแบบเปลี่ยนขึ้นพอพอรุ่นสองมาปุ๊บก็ที่ผมพูดถึงก็เป็นมิวนิกกับจูเน่ตอนที่จะเปิดตัวรุ่นรุ่นสองนะครับผมก็มิวนิกกับจูเน่ที่ผมเห็นจูเน่ตอนแรกผมคิดว่าเป็นคนญี่ปุ่นด้วยซ้ำเพราะชื่อมันเหมือนแต่จริงๆอ่ะเขาเป็นคนละเขาเป็นคนไทยอ่าที่ชื่อมันเป็นรัสเซียอะไรเงี้ยนะครับผมอ่า
อ้าวไม่ใช่อินโด
ไม่ใช่ครับอย่าขัดสิลืมอ่ะก็สองคนนั้นมาผมก็อ่าสองคนนั้นแหละตอนตอนต้นนะครับไปไปเรื่อยๆพอพอมาเรื่อยๆเนี่ยก็เริ่มชอบมาชอบมาอยู่แล้วมาชอบมายูแล้วก็แต่ง fan song ให้มายูแล้วมายูก็ชอบครับคนแรกเลยเป็นเป็นคนแรกที่เอาเพลงผมไปลงแล้วผมก็ดีใจมากแบบเฮ้ยเพื่อนมันทักมาเอ้ย มายูเอาเพลงไปลงอ่ะตอนนั้นคือแบบจิตใจไม่อยู่กับเนื้อกับตัวแล้วอ่ะแบบเฮียจะมี
เอาง่ายนะทุกคน
ยังไง
คือถ้าบีแบบ member อย่างเงี้ยเอาเพลงเราคือคือแม่งสุดของสุดๆยอดเลยว่า
ใช่ใช่คือ
คือจุดสูงสุดของแบบโอตะทุกคนอ่ะ
ใช่ครับแล้วผมก็เออก็ใช้ชีวิตไปเรื่อยๆก็ทำเพลงจนแบบมีมีคนเอ่อมีงาน meeting fan meeting ของเอ่อมายูผมก็ได้ไปครับเขาก็เชิญคุณว่างไหมครับแบบพี่ก็ทักมาเออว่างไหมครับพอดีจะเชิญไปเล่นงาน
มาอยู่
fan meeting นะครับที่กูสเปซที่แถวจตุจักรกันแหละผมก็ว่างครับก็ก็ขอแม่เออเดี๋ยวมีมีงานปาร์ตี้นู่นนั่นคือแม่จะไปต่างจังหวัดผมไม่ไปด้วยผมจะดื้อจะอยู่นั่นแหละผมผมจะไปเล่นร้องเพลงผมอยากไปร้องนะก็เลยบอกเออเดี๋ยวได้ครับได้ครับอะไรเงี้ยอ่าผมก็เลยตกลงเขาก็เลยไปร้องเพลงตอนนั้นก็คือแบบโอ้โหเขินมากร้องสองเพลงคือจากหลังจากซิงเกิลมาซิงเกิลที่แต่งให้มายูเพลงแรกก็มีพี่มาขอแต่งเพลงให้ด้วยแบบให้ให้ผมทำดนตรีให้แล้วเขาก็เอาไปร้องเองแล้วด้วยคือจริงๆผมควรจะร้องให้เขาด้วยนะครับแต่ว่าก็คือขี้เกียจครับก็เลยเขาก็เลยเอาไปทำเองเอาไปร้องเองผมทำดนตรีเฉยๆเขาเอาไปร้องผมก็เลยเอาเพลงนั้นไปร้องในในนั้นด้วยแล้วร้องสองเพลงให้มันดูแบบสนุกสนานยังไงแล้วก็ได้เจอเพื่อนๆมากมายก็อย่างเช่นพี่กบโยชิเนโกะนะครับผม
อย่ามาทำขี้อ้อนนักเลยมันน่ารักเกินพอ เธอมาอ้อนแล้วใจมันทนไม่ไหวจะให้ฉัน
แล้วก็พี่ยอร์กนะครับผมอ่า
เธอบอกฉันไม่ดี อย่างใครเขา เธอบอกเธอไม่เอาคนอย่างฉันมันแย่
พี่ยอร์กนะชื่อช่องตอนนี้เขาน่าจะทำเป็นเกี่ยวกับผมไม่ไม่ได้เข้าไปฟังเพลงเขาแล้วมั้งครับแต่หลังๆเนี่ยผมเห็นเขาทำเหมือนเป็นไอดอลวงอื่นไม่ใช่ บี เอ็น เค แล้วนะครับก็มีมีบ้างแต่ไม่ได้มีขนาดนั้นแต่ไม่รู้ว่าเขาตามอยู่ไหมตอบคำถามผมหน่อยครับว่าพี่ที่ทำเกี่ยวกับ บี เอ็น เค อยู่ไหม <laughs> หรือว่าไอดอลเนี่ยพี่ยังตามอยู่ไหมนะครับอ่าโอเคก็ใครไม่รู้เดี๋ยวขึ้นให้ทุกคนแหละที่พูดมานะครับผมก็นั่นแหละก็เป็นงานผมก็จะเล่างานจับมือแหละคือแต่ว่าเดี๋ยวใจเย็นทีละเรื่องก็คือหลังจากคามิมาอยู่เนี่ยก็ไปเป็นออมนะครับออมแล้วก็แบบเปลี่ยนไปเป็นออมก็ซื้อเสื้ออะไรซื้อเสื้อดิบดีนะครับผมตอนนั้นก็แต่งเพลงให้ออมเหมือนกันเพราะว่าคามิออมเสร็จปุ๊บพอไปเรื่อยๆนานๆมาก็โดนฟอนต์ตกเพราะว่าโดนจุ๊บกล้องครับ
ซื้อเสื้อเต็ม
ตลกอ่ะมันน่าเกลียดปะ
แล้วทีนี้เสื้อเสื้อออมก็มาหลังจากที่คามีฟอนไปเรียบร้อยแล้วก็โอ้โหมันนานมากครับผมก็โอ้โห มาเลยตอนนี้นะ
พี่ๆน้องๆก็อย่าไปทำตามนะครับคนแบบนี้มัน
เออ อืมครับผมลาก่อนนะครับ
เฮ้ยเราต่อซีจะไปไหน
โอ้ ไปหลายรอบแล้วเนี่ยเดี๋ยวไปจริงๆนะเนี่ยเออหลังจากคามิฟอนเนี่ยก็ทำให้แบบเออมีหลายๆอย่างแล้วเกิดขึ้นก็อยากที่จะไปไปหาฟอนต์ไปจับฟอนต์แหละนะครับผมผมกะว่าจะไปหาฟอนต์แต่ไม่ได้ไปหาสักทีจน
ได้ไป
คือเคยไปหาแหละอ่ะที่ไปกับไอ้นี่แหละแล้วก็พามันเข้าไปหาฟอนต์นั่นแหละ
ใช่
นะครับผมตอนนั้นมันยังคามตอนนั้นมันยังโอชีฟอนต์อยู่เลยนะผมก็เลยพามันเข้าไปหาฟอนต์ไปหาปันอะไรเงี้ยรอบนั้นหลังจากรอบนั้นผมก็ติดใจผมว่าเฮ้ยน้องจะจำได้ไหมอะไรเงี้ยผมก็อยากจะไปหารอบพิเศษน้องแต่ว่ายังไงดีอะคือตอนนั้นก็
ดื่มเหล้า ไม่มี
ใช่ผมจำไม่ได้ว่ามันมันมีอยู่สองรอบอะรอบรอบนั้นก็น่าจะ ไม่มีมั้งไม่รู้จำไม่ได้
มีรอบรองพิเศษ
แล้วก็มีอีกอีกรอบอีกรอบนึงก็คือเดือนมิถุนามั้งก็มันมีเราไป
อ๋อ ยี่สิบเอ็ด
เราไปเมษากับมิถุนามั้งจำไม่ได้นะครับผมอ่าเมษากับมิถุนาเมษา
เมษาวันที่หก
ไปไปกับไปกับไอ้นี่แล้วพอมิถุนาเงี้ยไม่มีรอบฟอนต์ผมไปคนเดียวเออไปกับไปกับเต้ยตอนนั้นไม่มีผมก็เลยผมก็เลยแบบอ่ะตัดสินใจไปหาคือไม่ไปหาฟอนต์เลยเพราะฟอนต์ไม่มีรอบพิเศษแต่มีรอบธรรมดาวันเสาร์นะผมไปวันเสาร์ก็เลยเพื่อนพาไปหาวีไอเต้ยนั่นแหละพาไปหาเอ้ยวีไม่ใช่วีนิวผมก็เลยเข้าไปหานิวแล้วก็เออนั่นแหละไปจับนิวเออตอนนั้นไอ้นี่ก็ไปด้วยที่มันเล่าเออตอนนั้นผมก็เข้าไปหานิวแหละจับนู่นนี่นั่นนิวชอบคือเป็นแบบครั้งที่ผมคิดจะบดมากๆเลยนะเพราะว่าเป็นข้ออ้างครับฟอนต์ฟอนต์ไม่มีรอบพิเศษครับเข้าไปหานิวผมจำได้ว่ารอบรอบสองวนเข้าไป
เฮ้ยไปกับผมดิ อ๋อก่อนก่อน นิวนิวนิว ที่ ก่อนรอบพิเศษก่อนรอบ
ก็ เฮ้ยอย่าพึ่งอย่าพึ่งผมก็เลยบอกว่าอ่าเดี๋ยวพี่มาหารอบพิเศษนะบอกนิวบอกสัญญาแล้วนะโอ้โหถ้าอย่างเงี้ยพี่ไม่มาไม่ได้แล้วนิวเออก็ต้องมาหาผมก็เลยอ่ารอบพิเศษก็เดินเข้าไปหานิวก็
แล้วเขาจำได้ไหม
ก็จำได้มาแล้วเฮ้ยเขาจำได้แม่นเลยนะจำได้มากกว่าฟอนต์อีกรู้ไหมผมเดินเข้าไปหาฟอนต์ผมไปคนเดียวเออไม่มีไม่มีมัน
โอ้
ไปคนเดียวปุ๊บไปหาฟอนต์หรือว่าจำไม่ได้ว่ะเออเหมือนเหมือนกันผมไปหาฟอนต์ฟอนต์แบบฮะ ใครอ่ะอะไรเงี้ยแบบเหมือนจำไม่ได้ทำหน้าอย่างนี้เลย
คนมันเยอะ
นะครับผมอ่าแล้วผมก็เลยก็โหถือว่านิวจำได้ดีมากครับเดี๋ยวรอบนี้ว่าจะไปหานิวอยู่แต่ผมอ่ะมีแก๊งน้องสาวนะครับผมที่คนหนึ่งที่ยังไม่ไปหาคือแบมนะครับจริงๆแก๊งน้องสาวมีมิวนิกมีฟอนต์มีนิวแล้วก็มีแบมบูนะครับส่วนสามคนอ่ะไปหาแล้วเหลือแบมบูผมก็จะลองไปหาดูนะครับผมส่วนนิวเนี่ยผมก็จะกลับไปหาเพราะว่าน้องจำได้จะไปถามว่าน้องจำผมได้ไหมอะไรอย่างเงี้ยนะครับผมส่วนน้องฟอนต์ก็เดี๋ยวรอก่อนนะครับ
เอาแล้ว พี จี เอ็ม มาถ้า พี จี เอ็ม มาทุกคนคือราชาเลยครับ ผมจะไปหาปีโป้คนแรกครับน้องปีโป้
อืม
เขาดูอยู่ไม่ได้ดูแหละ เดี๋ยวผมจะไปหารอก่อน
<laughs> ก็ ก็อยากจะบอกว่าคือต่อจากไอ้ฟอนต์เนี่ยยังไม่จบนะครับผมต่อจากฟอนต์เนี่ยผมก็ไปหาวีมานะไปไปไปคนเดียวเออจำได้แล้วผมไปคนเดียวไม่มีใครเลยผมก็ไปคนเดียวไปหาฟอนต์เสร็จปุ๊บก็ไปหาวีว่าถามฟอนต์ว่าจะแกล้งอะไรวีดีอะไรเงี้ยฟอนต์ก็เต็มใจบอกเลยครับคือผมสามารถไปหาวีได้เต็มตัวครับโดยที่ไม่ต้องแบบห่วงว่าฟอนต์จะโกรธอะไรนะครับนี่นี่ครับทำวันนี้ใส่อะไร mini heart ไงผมก็เออโอเคไปงั้นก็ไปหาวีก็ไปกะจะไปแกล้งเขาแหละเข้าไปคือผมเคยไปหาวีรอบนึงว่าผมคิดเอ้ยเพราะมีเพื่อนบอกว่าวีเป็นเพื่อนผมตอนอยู่มัธยมเอ้ยไม่ใช่ตอนอยู่ประถมผมก็เลยเชื่อว่าเฮ้ยมันเชื่อจริงว่าก็ลองไปถามดูเอ้ยจำเราได้ไหมอะไรเงี้ยเพราะว่าผมจำได้ว่าในห้องผมนะตอนประถมมันมีคนชื่อวีแต่ไม่ใช่วีระยาไม่รู้เหมือนกันลืมไปแล้วมันนานมากผมก็เลยเข้าไปหาวีเพื่อตอนก่อนก่อนรอบที่ผมจะบอกนะครับก็นั่นแหละวีก็บอกเอ้ยจำได้แต่ว่าลังเลครับพอพอรอบที่ผมไปหาฟอนต์ที่ผมจะเข้าไปแกล้งรอบผมก็เลยจะเข้าไปแกล้งกะจะเข้าไปแกล้งเดินเข้าไปถึงวีก็บอกว่าเฮ้ยจำได้อะไรเนี่ยที่เคยอยู่โรงเรียนเดียวกันเป็นไงบ้างสบายดีไหมผมก็บอกสบายดีเรียนที่ไหนตอนนั้นจะหมดเวลาแล้วผมก็เลยรีบชักมือเลยแล้วก็แกล้งวีไปสองปรากฏคือแบบทำอย่างเงี้ยสองรอบวีก็รอบที่สองวีก็ทำหน้าพอมันหมดเวลาทำหน้าทำหน้ามึนงงเออเกิดอะไรขึ้นอะไรเงี้ยมันหมดเวลาพอดีผมก็เลยต้องไปนะครับก็ต้องจบเลยนะครับ
ประถมเลย
<laughs> อ่าก็เลยอดแกล้งเลยแล้วก็ไปบอกฟอนต์รอบพิเศษว่าเออพี่ไปหาวีมาแล้วพี่ทำเงี้ยวีทำพี่วีทำหน้าเอ๋อนะอ๋อเหรอไม่เป็นไรรอบหน้าอะไรเงี้ยอ่าโอเคสงสัยต้องแกล้งหนักกว่านี้นะครับอย่างนี้เลยไม่ใช่แล้วนะ
ไม่มีใครสุดเท่าผมแล้ว
ฝากบอกวีด้วยว่าเราเขาคิดถึงแกนะเออไม่ได้เจอกันนานเลยนะนี่
เฮ้ย แต่ไม่มีใครสุดเท่าผมแล้ว
ก็เรื่องผมก็ประมาณนี้แหละเออมันตลกไม่ตลกก็ดูกันเอาเองนะครับผม
ไม่ไม่ไม่มีใครสุดเท่าผมแล้วดึงแบบไม่ได้ตั้งใจดึงนะมันไม่ได้เจตนาดึงอ่ะผมจะจับมือแล้วก็รวบนี่นี่นี่โต๊ะปุ๊บอย่างนี้เลยแบบเขาจะเกือบตก
ครับผม อืม <laughs> อืม เออ นะครับผม
ผมคิดแบบคิดเลยโอ้กูจะทำอะไรดีวะนี่ก็โทษขอโทษขอโทษขอโทษต้องเดี๋ยวรอบหน้าต้องไปให้เขาจำได้แล้ว
ดีเลย อืมโอเคก็จะบอกไงดีก็ตอนนี้ก็ได้จบมันเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมยี่สิบห้านาทีสองคนนะครับผมซึ่งเราไม่ได้รีวิวแฟ้มนะเดี๋ยวรอบหน้าผมจะรีวิวให้ดูนะครับถ้าใครอยากดูนะครับผมก็ยี่สิบห้านาทีเลยนะครับผมไม่ยังยังไม่ให้ดูครับ
อ๋อ spoil ไว้ก่อน
เดี๋ยว spoil ทำไมล่ะครับ ไม่เป็นไรครับ <laughs> ก็ถ้าใครชอบเนี่ยอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับ
กดแชร์กด subscribe ให้ช่องผมด้วย Arctic เอช เอ็ม Channel กับ Arctic Music เอช เอ็ม นะครับ
แล้วก็ ItIsGolffy นะครับ แล้วก็ Golffy Official นะครับผม
เย้
เย้
ยี่สิบห้านาที
ครับผมโคตรนานเลยครับกูจะตัดยังไงวะเนี่ย
ขอ
เออ
ลาไปก่อน
อย่าพึ่งครับ ก็สำหรับวันนี้เนี่ย คุณละแมะแล้วก็ผมอาลือนะครับขอลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครั
ป้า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 
บ ติดลิขสิทธิ์เขา
ขออนุญาตพี่คิวที เนี่ยครับ
ไปจริงๆครับ
ป้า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 
บ๊ายบาย